ภูมิ-ภูริพันธ์เปิดบ้านต้อนรับแฟนๆ สุดอบอุ่นใน POOM VILLA Birthday FANCON in Bangkok แฟนคอนเดี่ยวครั้งแรกจะเต็มโมเมนต์หวานสนุกครบทุกอารมณ์ ซึ่งงานนี้ภูมิไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังด้วยโชว์สุดพิเศษที่จัดเต็มทั้งร้องเล่น เต้น และเล่าเรื่องราวจากหัวใจ ถ่ายทอดตัวตนให้แฟนๆ ได้เห็นครบทุกมุม
ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกของการจัด Birthday Fan Con แล้วก็เป็นแบบว่า วันเกิดครั้งแรกในชีวิตครับตื่นเต้นมากครับ ในการแบบว่า มี fan con ของตัวเองอะไรเงี้ยครับไม่คิดว่าจะแบบว่าได้มีอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากที่มีแฟนๆเข้ามาแล้วก็ได้เก็บเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งร่วมกับแฟนๆด้วยตัวซีรีส์ก็จบมานานแล้วอะไรเงี้ยครับก็แฟนๆก็ยังแบบว่าคอย support เรา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ใช่ครับก็ดีใจมากครับดีใจที่แฟนๆยังอยู่ แล้วก็คอย support ภูมิในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าด้านอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับ
ภูมิวิลล่าเป็นคอนเซปต์ที่ภูมิตั้งใจทำให้งานนี้เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศแบบพูลวิลล่า เป็นพื้นที่ผ่อนคลายและอบอุ่น ซึ่งภูมิอยากให้แฟนๆ ได้เข้ามาใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งแต่ละห้องได้แทนความรู้สึก ความทรงจำและความรักต่อแฟนๆ โดยงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ อัฟภูมิพัฒน์ เอี่ยมสำอาง คู่จิ้นจากซีรีส์ดัง My Stand In ตัวนายตัวแทนที่มาสร้างโมเมนต์หวานจนแฟนๆ ฟินกันทั้งฮอลล์พร้อมด้วยแก๊งเพื่อนสนิทที่มาร่วมสร้างสีสันด้วย